ใครอยากซื้อเหมานะครับ รอบนี้ผมขายเหมาให้จริงๆมาตีราคาเอานะครับ รอบนี้คือเซตเนี้ยเนี่ยตั้งแต่กองเนี้ยตั้งแต่ตรงนี้นะ ตรงเนี้ยไปตรงนี้เลยนะครับ มีตั้งแต่เวฟคลิกหรือว่าฟินหรือว่าสแมัชสปาร์คเอ็มสแลชอะไรพวกเนี้ยเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยผมขายเหมารถเล่มเอกสารครบนะครับ บอกเลยว่าเอกสารครบหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยผมขายเหมาลองมาตีราคากันได้นะ ผมขายให้เหมายกหมดเลยนะครับ หรือว่าจะแบ่งแยกเป็นสัดส่วนเป็นแถวแถวได้หมดเลยเนี่ยไอเนี้ยเวฟร้อยสิบทั้งคันนะ มีตั้งแต่ แอล อี ดี ยันตัวเก่าตรงเนี้ยหมดเลยนะครับเนี่ยอันนี้ก็ Yamaha Finn Spark นะ ตรงเนี้ยแล้วข้างหลังเป็นมี โอ จี ที Fino เนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยไปเลย ทั้งหมดเนี้ย บอกเลยว่าผมขายขาดทุนให้นะมาผมให้มาตีราคาเองได้เลยนะ บอกก่อนว่ามาตีราคาเองได้เลยเนี่ย Yamaha Finn แต่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยตาติดหมดนะ แต่แค่ยังไม่ได้ไล่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดสีแค่นั้นนะครับ บอกเลยว่ารอบนี้ผมเปิดให้นะครับ อยากโละตรงนี้ออกไปนะครับ เพราะว่าเราจะให้มีรถลงใหม่เปลืองพื้นที่ด้วยตรงนี้นะ แต่ตรงนี้ไม่เกี่ยวนะ ตรงนี้ไม่เกี่ยว คือต้องเข้าใจตรงนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้รอเล่มเอกสารเช็คอยู่ แต่พวกนี้เอกสารเนี่ยเช็คหมดเรียบร้อยแล้วเล่มมีครบแล้ว ตรงนี้ขายเหมาหมดเลยนะครับเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับ ใครอยากเหมาพ่อค้าท่านใดที่อยากเหมาเอาไปขายต่อมาดูได้เลย มาคัดเฉพาะตรงนี้ได้เลยนะ ผมเปิดให้ขายตรงนี้เลย มาแยกตีราคาเองได้เลย ผมบอกก่อนว่าแนะนำให้ตีราคาแต่ละคันได้เลยนะครับ ว่าอยากได้คันเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่อย่ากดมากเกินไปนะต้องเข้าใจด้วยว่าเพราะว่าผมขาดทุนแน่ แต่อย่าให้ผมขาดทุนมากเกินไปนะครับ บอกเลยว่าตรงนี้เอาไปหมดเลย ใครอยากซื้อเหมามานี้ฮะจัดให้นะครับ มีเล่มเอกสารครบนะเซตนี้นะครับรถเหมาทั้งหมดนี้นี่นะประมาณร้อยกว่าคันนะครับ ตรงนี้เหมาเท่าไหร่ตีมาครับ แล้วเจอกันอย่าลืมมาดูนะที่สุขาบาลห้าซอยเจ็ดสิบนะ หรือโทรมาได้เลยนะครับ